นุ่นวรนุชตอบชัดเหตุผลไม่อยากมีลูก เรียกได้ว่าไม่บ่อยเลยค่ะที่นางเอกสาวตลอดกาลอย่างนุ่นวรนุชจะออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องความรักนะคะ โดยล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสามสาว ก้อย-นัตตี้-ดรีม ในช่อง YouTube รายการยังไงไหนเล่า และเรื่องราวความรักของนุ่นกับสามีต๊อดปิติ ที่แต่งงานกันมาแล้วถึง 12 ปีค่ะ โดยบอกว่าความรักถึงจะไม่ได้หวือหวาหรือโรแมนติกอย่างหลายคู่ แต่ก็ทำทุกวันให้มีความสุขค่ะ และก็มาที่เรื่องลูกค่ะที่หลายคนอยากจะรู้ว่าทำไมถึงยังไม่มี แล้วก็ลุ้นกันหนักมากนะคะว่าอยากจะเห็นลูกของนุ่นและต๊อด ซึ่งนุ่นก็เคยออกมาพูดหลายครั้งแล้วนะคะ รวมถึงครั้งนี้ที่ย้ำอีกทีว่าทำไมถึงไม่ได้อยากมีลูกค่ะ โดยบอกว่าไม่ได้อยากมีลูก ช่วงหนึ่งคิดว่าอ่ะมีก็ได้ พี่เองก็มีพี่น้องหลายคน คือทุกคนมันก็ไม่ได้สงบสุขทั้งหมดอะเนอะ มันก็จะมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ เราก็โอ๊ยตายละปวดหัวเนอะ การไม่ได้มีลูกก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ชีวิตเราไม่มีความสุข บางทีคนจะเข้าใจว่าทำไมไม่มีลูกสักที ขอให้มีขอให้มีอะไรอย่างนี้ ขอบคุณที่คิดแทนเรา ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่จริงๆ คือทุกวันนี้เราใช้ชีวิตมีความสุขดี และตัวต๊อดเองเขาก็เข้าใจดีนะ นอกจากนี้เธอยังได้อัปเดตถึงเรื่องราวชีวิตต่างๆ เรื่องของการทำงานของเธอ ให้แฟนๆ ได้ฟังกันอีกด้วยค่ะ ใครอยากชมแบบเต็มๆ ไปชมกันได้ในรายการค่ะ